โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้มาอยู่กับนักเกมของกิเลนแล้วก็ทุนน้อยนะท่านผู้ชมทุน100กว่าบาทนะแต่กิเลนพร้อมสู้เลยทุนร้อยท่านผู้ชมมาลองดูดิว่าทุนร้อยจะไปได้แบบ 1,000 หรือเปล่านะก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวันอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันนั้นด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับโฟใครที่อยากเล่นเกมอะไรก็บอกแอดได้นะเดี๋ยวแอดแบบว่าจัดให้ ขอจัดดอกนึงตอนนี้วันนี้ขอเริ่มที่ ไอ้นี้ก่อนแล้วกันนะมา ฮึบ มาลอง bet 2กันก่อนถ้าแต่เดี๋ยวมันเหลือ75เดี๋ยวเราซื้อเลยเราวัดใจด้วยไง เรามันสายวัดใจด้วยไงนะผู้ชมอยากสุดต้องแตกต่างอยากแตกต่างต้องลงทุนนะผู้ชม ไม่ใช่ว่าแบบ เคยได้ยินยังไงนะอะไรที่เป็นการลงทุนผมเอาหมดแอดวันช่องแอดพีเท่านั้นนะผู้ชม มา โอเค แต่บางคนก็อะไรที่เป็นการลงทุนผมไม่เอาเลยนะผู้ชมเพราะผมกลัวเสี่ยงบาย สอจอกันดักครับ ไม่มีไหลเลยว่ะ มารูปแบบแจ็ครูปแบบคิงรูปแบบ บาริต้าอะไรมาให้หมดอ่ะของฟรีอะไรมาดิ อยากสุดอ่ะอยากสุดอ่ะวันนี้ทุนร้อยอยากสุดอ่ะทำได้ทำให้ได้หรือเปล่า โอ้โหลง A แล้ว A ไม่มีช่องสามอ่ะเพื่อนมันจะไหลได้ยังไงอ่ะมันจะไหลได้ยังไงอ่ะ ใช่ปะขอสุดหน่อยอยากสุดต้องแตกต่างอยากแตกต้องแตกแยกอยากสุดต้องไปต่อนะผู้ชม เดี๋ยวมันได้รู้จักบายสอจอกันดักครับ มาขอซื้อเลยละกันเผื่อไปได้ต่อแบบถูๆไถๆเรื่อยๆ โอ้โห ต่อคูณโหดจัดนะหูคูณโหดจัดเลยอ่ะ ลง2ตัวแต่ได้แค่8ล้อหมุนนี่มันโหดไปบางทีอ่ะ ดอกแรกก็โดนแล้วว่ะแอด ฮึบแล้วก็เจเพื่อน โอ้โห10มาเป็นแถวแบบนี้ทำไมไม่แยกไปช่อง1กับ3บ้างอ่ะ หืมเหลือจะเชื่อเลยให้มาแค่นี้นะผู้ชม โอเค คือไปคูณ5ไปต่อ เปลี่ยนเป็น10มา อยากสุดอะ ทำให้สุดหน่อยได้ปะ เงียบกริบเลยดูทรงไม่น่าจะได้ไปแล้วนะแอดคงได้จบ แอดวันคงเหลือแต่ชื่อละ เพราะมันไม่มีการไหลให้เลยอะ ดอกสุดท้ายท่านผู้ชม หวานเจี๊ยบแบบเงียบๆโอเค มาเพื่อน โอเค เริ่มเบ็ดสองแล้วกัน มารูปแบบ คิวไม่ได้เลย ผักสดมาดิ โอ้โหคิวอย่างเยอะ คิวอย่างเยอะ แต่ไม่ได้อะไรเลย โอเค อือหือ อือหือ มันจะหมดอยู่แล้วนี้ขอฟรีเกมโชว์ได้ป่ะ มาเบ็ดสามไปเลย เผื่อมันไปได้ เผื่อมันไปได้ แต่ถ้าไปไม่ได้เดี๋ยวแอดสั่งสุดให้เอง โอเค ไม่มีสุดเลย สั่นอย่างช้า เรายังไม่ไหลต่อให้อีก โอ้โหช่วงนี้บอกไว้ว่าโดน PG อย่างหนักอ่ะ โดน PG แบบเจ็บเจ็บ เจ็บแบบเจ็บสุดๆมา โอ้โห ทุนค่าจะหมดแล้วนะ เอ้ย เองอ่ะ เองไม่สงสารข้าบ้างเหรอ ฮึบ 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 ดูทรงนะผู้ชม เจ๊ง เจ๊งนั่นนี่ระนาดเลยแอด เจ๊งแบบเจ๊ง เจ๊งแบบไม่เหลือ มา โอเค เรียบร้อย โอเค จบ